เจ็บหลังมือหมอบอกว่าเสียงสดใสขึ้นเยอะเลย นอนก่อน
เพื่อนๆในไอจีก็น่ารักมากเลย ขอบคุณนะคะ
คือทุกคนเวลาไปเขาปิดไฟให้คนนี้ไม่ปิดอ่ะ ฮัลโหลค่ะ ค่ะ เจ็ดโมงห้าสิบอาหารเช้าแล้วค่อยกินได้ไหมบ้าง เกือบลืมว่ามียาก่อนอาหาร เดี๋ยวกินยาก่อนอาหารก่อนแล้วก็ แปดโมงครึ่งค่อยมากินข้าว ตอนนี้แปดโมงสี่ห้าเดี๋ยวแปดโมงห้าเก้าค่อยไปกินข้าวนะคะ ก็คือ โดนเข็มอีกแล้ว ก็คือ ช้ำเจ็บ ฝัน ถึงคนคนหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะฝัน ฝันที่ไม่เคยคิดว่าจะฝัน สิวขึ้นน่ะ อื้อหือ เดี๋ยวตื่นไปกินข้าวเช้าแล้วนะคะ ตอนแรกก็จะนอนต่อแต่ว่าเดี๋ยวต้องวัดอุณหภูมิออกซิเจนความดันให้เขา <coughs> โอเคลุกแล้ว ง่วง เจ็บเข็มที่มืออ่ะ
เสร็จสิ้นการวัดความดันโลหิตแล้วค่ะ ค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัว
สายเดี๋ยวล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มากินข้าวนะคะ สิวขึ้นปากอะเจ็บอ่ะ <coughs> เพิ่งล้างหน้าแปรงฟันเสร็จเดี๋ยว มา พ่นยาแล้วก็กินข้าวทาครีม เช้านี้อาการไม่ค่อยมีอ่ะ อืม มีแค่นี้แหละ น้ำมูก คอก็ไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแหบนิดหน่อย <coughs> วันนี้ฟ้าครึ้ม ครึ้มกว่าเมื่อวานอีก เก้าโมงครึ่ง เพิ่งจะลุกมากิน ค่ะ วันนี้สาย เมื่อเช้าไม่ได้ล้างจมูกอะขี้เกียจไม่เกียจอะไรนะไม่ได้ล้าง สิวขึ้นตรงนี้อะเจ็บ ก็ทาครีม ได้ๆก่อนแล้วเดี๋ยวกินข้าวเช้า ข้าวเช้า ขนมปังผูก น้ำส้ม ข้าวต้มกุ้ง อาหารเช้ากับยาตอนเช้าแพทกินยาก่อนอาหารไปแล้วอันนี้เหลือยาหลังอาหาร ตอนเนี้ยเจ็บหลังมือมาก เออเมื่อคืนนี้ที่นอนใช่ปะก็คือแบบก็คือจะกอดแขนตัวเองแล้วมันแบบไปเกี่ยวนิดนึงอะตอนนี้ก็คือแบบปวดอะเมื่อไหร่จะได้ออกสักทีอะ สิวก็ขึ้นปากปวด โอค่ะ ค่ะพูดอยู่ค่ะ ค่ะ ดีขึ้นค่ะ ใช่ค่ะเสียงแจ๋วเลยรู้สึกว่าโอเคขึ้นเยอะ มีน้อยมากอะค่ะ อืม ค่ะ อ่าใช่ใช่ น้ำมูกดีขึ้นค่ะวันนี้ไม่ฟึดฟัดเท่าไหร่ ใช่ค่ะ อืมตอนนี้ที่ยืนอยู่ก็มึนหัวตึบๆแต่ว่าไม่ได้หนักเท่าก่อนหน้า มีเมื่อวานที่รู้สึกคลื่นไส้แต่ว่าวันนี้หายไปแล้ว ใช่ค่ะ อืมข้าวต้มค่ะ อ๋อกินไม่หมดค่ะ อืมประมาณน่าจะครึ่งครึ่ง ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ ไม่ค่ะตอนนี้เรียนอยู่ค่ะ หอการค้าค่ะ ตอนนี้ออนไลน์ค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ได้ค่ะ
อยู่คอนโดค่ะอยู่คนเดียว ค่ะอยู่คนเดียว อืม ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ หมอบอกว่าเสียงสดใสขึ้นเยอะเลย อืม ก็จะเที่ยงแล้วมาดูกันว่าข้าวมาหรือยัง มาแล้วข้าวกับยามาแล้ว อาหารเที่ยงวันนี้นะคะ กับยาตอนเที่ยง ยาได้น้อยลงมากดีใจ
ยาแค่ไม่กี่ตัวแล้วดีใจมากเลยอะรู้สึกว่าวันนี้แบบ fresh ขึ้นหมอก็ทักว่าแบบเออเสียงดีขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เหลือยาแค่สามตัวเองจากแบบสี่ห้าหกเจ็ดตัว เย่
ก็จะไม่มีอะไรมาก เพราะว่าทำงานเสร็จแล้วแล้วก็จะเปื่อยๆหน่อย ก็ว่าจะชงนมเอนชัวกิน แล้วก็ไปนอนพักไปนอนเล่นบนเตียง ทำตัวให้เหมือนคนป่วยหน่อย
แต่ว่าวันนี้อาการดีขึ้นเยอะเลยเย่ วันพฤหัสก็น่าจะกลับบ้านได้แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็คือนอนเปื่อยๆอยู่บนเตียง ก็นอน เตียง เรียกว่าอะไรอะเตียงสูงปรับให้มันสูงขึ้นเพราะว่านั่งย่อยก่อนยังไม่ย่อยกินนมไป วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ชิล จำไม่ได้ว่าร้องไห้ทุกวันไหมตั้งแต่เข้าโรงพยาบาลแต่รู้สึกว่า เกือบทุกวันเลย <laughs> วันนี้มันเป็นความรู้สึกที่แบบ <laughs> Feel alone in the world มากแบบอืม นอนแล้วนะคะ นอนก่อน ไม่รู้ว่าอาหารเย็นมาหรือยังนะคะ เดี๋ยวจะลอง เปิดประตูออกไปดู โอเคค่ะ อาหารเย็นมาแล้วแต่ยายยังไม่มา ตอนเย็นกับอาหารเย็นของวันนี้นะคะ สามเจ็ดจุดห้า ไอ้เหี้ยสามเจ็ดจุดห้าพอดีเหรอ
ทำการอย่าเคลื่อนไหวและทำตัวให้ผ่อนคลายนะคะ พร้อมทวนปรับผ้าพันแขนและตัวปรับระดับหัวไหล่ค่ะ เพื่อลดความดันโลหิตได้เลยค่ะ
ถึงว่าทำไมร้อน มือชาแล้วอะ
ถึงที่จำนวนความดันโลหิตค่ะค่าความดันโลหิตขณะหัวใจบีบตัวคือข้างบนของคุณคือหนึ่งร้อยสิบมิลลิเมตรประหลอดค่าความดันโลหิตขณะหัวใจคลายตัวคือข้างล่างของคุณคือหกสิบหนึ่งมิลลิเมตรประหลอดอัตราการเต้นของหัวใจต่อนาทีของคุณ คือหกสิบเก้าเวลาตามมาตรฐานของการอนามัย
หากเธอเคยรักใคร เธอก็คงเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้ แล้วคือสิวขึ้นที่ปากคืออย่างเจ็บเลยอะ ถ้าใส่อันนี้สวยกว่าปะแสงส้ม โอ้โอ้ คือนั่งตรงนี้เพราะว่าจะได้ดูวิว ดูวิว บี ที เอส ก็ส่ง บี ที เอส ลอยผ่าน บี ที เอส ขับผ่าน ร้อนอะ ปิดแล้วกัน หน้าเหลืองเกิน ชิมปลาผัดขิงดิ แล้วขิงอันเล็กมากก็ต้องมานั่งเคี่ยวเอา หรือกินขิงก็ได้จบๆไปเลย ก่อนนอนคือแบบนอยๆดาวๆ พอตื่นมารู้สึกโอเคขึ้นนิดนึง เย่ ก็เลยฟังเพลงที่แบบ happy happy ก็รู้สึกดีขึ้นมา feel good ขึ้นมา อืม เพื่อนๆในไอจีก็น่ารักมากเลย เย่ ขอบคุณนะคะ กำลังคิดว่าถ้าออกโรงพยาบาลไปจะไปกินอะไรดี <laughs> อยู่ห้องแล้วก็สั่ง มากินก่อนแล้วกันเนาะ ค่อยไปข้างนอก ขยะไปทิ้งแล้วก็เอาน้ำ อ่ะ ไหนน้ำอ่ะ พอน้ำแพ็คไปยังไม่ได้เลยจะหมดแล้วครับวันนี้ช้า สงสัยรอคนส่งอยู่ โอ้ยดูดิดูสิวดิน่ากลัวมาก คือกิน กินนมเอนชัวไปก็คืออิ่มมาก แล้วเมื่อกี้ คุยกับฉันนางเป็นโควิดก็ว่าเราว่าทำไมแบบเออนางกินยาแล้วแบบไม่หายเจ็บคออะไรอย่างงี้เกมเฉยเลย แล้วก็มีคนมองว่านางมาหานี่พี่คะตั้งแต่ก่อนเลิกกันก็คือยังไม่เจอกันเลยเด้อ ตลกอะ เป็นเซเลบปะเนี่ยมีแต่คนเมาถึงวันนี้ก็ มันนอยๆไปแล้วก็เลยแบบยังไม่ได้นอยต่อวันนี้ก็คิดว่าจะไม่น่าจะร้องไห้แล้วแต่ว่าตอนกินข้าวเช็ควัดอุณหภูมิ สามสิบเจ็ดจุดห้า เดี๋ยวรอวัดต่อ ดูสิวดิ เป็นไรอะเครียดหรอ ไปดูพี่อากาศต่อแหละ สองทุ่มมาดูกันว่ามียาไหมหรือว่าไม่มีแล้วไม่ต้องกินแล้ว อ๋อมีน้ำมา โอ้ยหนัก เมื่อกี้เพิ่งเพิ่งไลน์ไปบอกพยาบาลว่าเอาเข็มน้ำเกลือออกได้ไหมคือใช้ชีวิตยากมากก็เลย เออเดี๋ยวก็ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วเอามันออกไปเถอะเนาะคืออยากใช้ชีวิตง่ายๆบ้างเจ็บคืออาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวทาครีม แล้วก็ไดร์ผมออกมาเองวันนี้เบื่อชุดโรงพยาบาลก็เลยใส่ชุดนอนตัวเองนะคะ เดี๋ยวไดร์ผมก่อน มาค่ะยาก่อนนอนนะคะ คือตอนที่แผ่วไปเอาน้ำใช่ป่ะก็คือมันจะสองทุ่มทีนี้ก็เลยดูแล้วว่ามันไม่มียา แต่ว่าเมื่อกี้เขาไลน์มาบอกว่าคุณผู้หญิงคะทานยาหน้าห้องด้วยนะคะก็คือมีกาวิดคอนแล้วก็มียาฟาวิสี่เม็ด <coughs> เขาบอกว่าเขาโทรมาไม่ติดแพรไม่ได้ยินแพรใดผมอยู่ <laughs> เดี๋ยวกินยาแบบ
คือมันขาดตรงกลางอะ แล้วแบบเวลากิน ไม่ชอบกาบิคอนเลย <laughs> เสร็จแล้วเดี๋ยวไปม้วนผมต่อก่อนแล้วก็ไปนอนนะคะ